สวัสดีครับ ผมชื่อนายก้องภพแก่นปรีชา รหัสนักศึกษา หก สาม หนึ่ง เจ็ด สอง สาม หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สี่ แปด สี่ วันนี้จะมาอธิบายงานงานที่ สาม นะครับ ข้อที่ เก้า ของวิชาโรงต้นและสถานีไฟฟ้าย่อยครับ ครับ ข้อที่ เก้า นะครับ จงคำนวณหาค่าของ เอ เอฟ อาร์ ที โดย จากถ่านหิน มีผลการวิเคราะห์โดยประมาณว่าถ่านหินมีความชื้น สองเปอร์เซ็นต์ และเถ้า สามเปอร์เซ็นต์ เมื่อนำถ่านหินมาในสภาพที่ไม่มีความชื้น และเถ้ามาวิเคราะห์ในขั้นตอนสุดท้ายจะได้ผลดังนี้คือ ค่าของคาร์บอน แปดสิบจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ค่าของไฮโดรเจน เก้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ค่าของออกซิเจน แปดจุดสองเปอร์เซ็นต์ ไนโตรเจน หนึ่งจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้วก็กำมะถัน ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ วิธีทำนะครับ เราก็จะแปลงหน่วยให้เป็น เอ็กซ์ ซี ก็คือค่าของคาร์บอน แปลงจาก แปดสิบจุดห้า มาเป็น ศูนย์จุดแปดศูนย์ห้า ค่าของไฮโดรเจนก็แปลงมาเป็น เอ็กซ์ เอช จะได้เท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์เก้าห้า ค่าของออกซิเจน แปดจุดสองเปอร์เซ็นต์ ก็จะได้ ศูนย์จุดศูนย์แปดสอง ครับ แล้วก็ค่าของกำมะถัน ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เมื่อแปลงมาแล้วจะได้ เอ็กซ์ เอส อยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์เจ็ด ครับ จากนั้นก็นำมาเข้าสูตรนะครับ ในการหา ก็คือ เอ เอฟ อาร์ ที เท่ากับ หนึ่ง ส่วน ศูนย์จุดสองสามสาม คูณกับ สองจุดเจ็ดหกเจ็ด คูณกับ เอ็กซ์ ซี บวกกับ แปด เอ็กซ์ เอช บวกกับ เอ็กซ์ เอส ลบด้วย เอ็กซ์ โอ จากนั้นก็นำค่าทั้งหมดไปคูณกับ หนึ่ง ลบด้วย เอ็กซ์ เอ็ม ลบด้วย เอ็กซ์ ซี ครับ จากนั้นก็นำมาแทนค่านะครับ ค่าของ เอ็กซ์ ซี ก็คือ ศูนย์จุดแปดศูนย์ห้า เอ็กซ์ เอช ก็คือ ศูนย์จุดศูนย์เก้าห้า เอ็กซ์ เอส ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์เจ็ด เอ็กซ์ โอ ศูนย์จุดศูนย์แปดสอง เอ็กซ์ เอ็น ศูนย์จุดสอง เอ้ย ศูนย์จุดศูนย์สอง ครับ แล้วก็ เอ็กซ์ เอ ศูนย์จุดศูนย์สาม เมื่อนำมาคำนวณได้แล้วก็จะได้ค่าเท่ากับ สิบเอ็ดจุดห้าห้าหก กิโลกรัมของอากาศหารด้วย กิโลกรัมของเชื้อเพลิงครับ คำตอบก็คือตรงนี้ครับ เอ เอฟ อาร์ ที เท่ากับ สิบเอ็ดจุดห้าหก มีหน่วยเป็นกิโลกรัมของอากาศหารด้วยกิโลกรัมของเชื้อเพลิงครับ ครับ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ